สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม FC ช่อง Sutthiwat Farm วันนี้มีโอกาสกลับมา ชม พ่อพันธุ์ควายยักษ์ควายงามเมืองอุบลครับแกรนด์แชมป์โลกนะครับผมสวัสดีครับเฮียครับ
ครับสวัสดีครับช่องสุทธิวัฒน์นะครับเนาะแล้วก็ FC สุทธิวัฒน์
ครับผม
ทั่วโลกนะครับเนาะ ครับผมในนามเฮียชัยควายงามขามใหญ่นะครับเนาะ แล้วก็ตัวที่ยืนอยู่นี่ก็คือเจ้าบิ๊กเมืองไทยนะครับเนาะซึ่งย้ายมาสังกัดควายงามขามใหญ่ ซึ่ง ย้ายจากคอกควายงามเทียงนาสวรรค์สู่คอกควายงามขามใหญ่ในราคา 2,500,000 บาทครับผม ปัจจุบันบิ๊กเมืองไทยอายุ2 ปีกับ 6 เดือน ครับ เดินสนามมาทั้งหมด12 สนาม นะครับเนาะ ได้14ถ้วยรางวัลครับผม ซึ่งรางวัล สูงสุดของเพิ่นก็คือ แกรนด์แชมป์โลก จัดขึ้นที่อุบลราชธานีที่ผ่านมาครับผม ซึ่งบิ๊กเมืองไทยนะครับเนาะพ่อเพิ่นก็คือ บิ๊กอุทัยกับแม่ไผ่ทอง ซึ่งแม่ไผ่ทองเป็นลูกของพ่อเทพมงคลกับควายสาย อุทัยลอยครับผม ปัจจุบันกับบิ๊กเมืองไทยมีส่วนสูงประมาณ163 164ครับผม ฟันน้ำนมครับ
วัยรุ่นฟันน้ำนมครับ
ครับผม
เอาเตรียมโตไปงานประกวด กาฬสินธุ์
ครับผมแมนกะ29 30นี่นะครับเนาะ แวะมาถ่ายรูปคู่กับบิ๊กเมืองไทยได้นะครับหลักกะ วันที่6อีกงานหนึ่งก็คืออยู่อำเภอศรีสงครามนครพนมครับ
ครับผม
ครับ2 งานครับตอนนี้ก็กำลังทำเนื้อทำตัวครับผม
ครับผมเอาปัจจุบันครับเฮียครับมีโปรโมชั่นพิเศษอย่างแน่ครับ
ครับผมซึ่งปัจจุบันนะครับเนาะบิ๊กเมืองไทยนี่ รับผสมจริง 5,000 บาทซึ่ง ช่วงนี้ก็เป็นโปรโมชั่นก็คือเข้าไปเข็นตัวเมียมาหาบิ๊กเมืองไทยซึ่งเขาจ่ายค่ารถให้ ฟรีครับผมแล้วก็น้ำเชื่อเฮาเนาะครับเนาะชุดละ 5,000 บาทซึ่งตอนนี้ช่วงโปรโมชั่นให้ทั้งหมด15 หลอดครับผม
ครับผมโอ้โหนี่ครับโปรโมชั่นพิเศษครับพี่น้อง
ครับ
โอ้โหนะครับสุดยอดพ่อพันธุ์นะครับผมโอ้ยวัยรุ่นฟันน้ำนมนะครับพี่น้อง
ครับผม
โอ้โห สุดยอดนะครับ เอาฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับเนี่ย
ครับผม เบอร์ผมโดยตรงนะครับเนาะ 088-815-1595 ครับ
ครับผม
เรื่องจุดเด่นของบิ๊กเมืองไทยเนาะครับเนาะเป็นควายน้อยที่กระบาลใหญ่ แล้วก็วงเขาเปิดกว้างมีใบหูที่ใหญ่ครับ แล้วก็ลำตัวที่ยาวหนาลึกกระดูกโครงสร้างก็ถือว่า เป็นเบอร์ใหญ่พอสมควรครับผม แล้วก็ พัวหาง ยาวลึก แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือบั้นท้ายเพิ่นครับกลมกลึงครับผม ก็ได้ถือว่าเป็น ควายงามที่ลงตัวอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะความ smooth กลมกลึงของเพิ่นครับ
เมืองไทยเบิ่ง
ครับผม
หัวหางครับ
อีกสิ่งหนึ่งที่ผมกับบ่ค่อยได้บอกในช่องอื่นก็คือว่านิสัยความเชื่องของเพิ่นครับ
อ๋อ
ความเชื่องของบิ๊กเมืองไทยครับอยู่จังไดก็อยู่จั่งซั่นล่ะนี่ขนาดว่าไอ้เดือกหลายๆ <laughs> เพียงไม่กว่าหลายๆเพิ่นก็ยังนิ่งอยู่นะครับ
ครับผมนี่ครับเบิ่งหน้าตาแบบหล่อเลย นี่ครับหน้าตานิสัยเชื่อง
<laughs> เด็กโข่งฟันน้ำนม
หัวใหญ่แห้งครับหัวใหญ่หูใหญ่ปากใหญ่
ครับ
เชื่องอีหลีครับตัวนี้ พันธุกรรมเบื้องขาครับโอ้ย ว่ามันหนาหกคุณหมอขากัน
กระดูกแข้งขาใหญ่ครับ
หนาหกหนาเจ็ดครับ โอ้นี่ครับต้นโตเพิ่น
ครับ
แต่ซ่อน
เดือกหลายแมงวันหลาย
ครับผม ปัจจุบันนี่เหลือบหลายเด้อพี่น้องนะครับเหลือบหลาย
ครับฝน
ช่วง
ฝนครับ
หน้าฝนนะครับผมนี่ เบิ่งน้ำกันคักๆครับมื้อนี้พามาเบิ่งบิ๊กเมืองไทยกับควายงามขามใหญ่ครับพี่น้อง ครับ โอ้พระเอกเมืองอุบลล่ะต่อไปนี่ครับพระเอกเลย สุดยอดหาตัวจับเนี่ยครับปัจจุบันวัยรุ่นฟันน้ำนมครับพี่น้อง เชื่องนะครับผมนิสัย
หูใหญ่ครับ
โอ้ยเบิ่งหน้าตาเบิ่งหู สุดยอดแห้งตัวนี้นะครับผม นี่
ครับผมซึ่งเจ้า บิ๊กเมืองไทยเนาะเป็นควายที่ มีอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับตาแต้มแก้มจ้ำ คออ่องถุงน่องขาวนะครับเนาะ ได้ ตามอุดมทัศนีควายไทยครับผม ไปลูก ไปลูกไปเดิน เดินลูกเดินไม่เล่นนะลูกไม่เล่นเด้อ หมุนลูกหมุน มา มา ครับ พอลูก
เอาขออยากถามครับเฮียครับเฮียตัดสินใจ รับเจ้าบิ๊กเมืองไทยมาดูแลเพราะอีหยังครับ
ครับผมกะ ติดตามบิ๊กเมืองไทยมาตั้งแต่เพิ่นยังเป็นหนุ่มหน่อยเนาะช่วงอายุประมาณ20 เดือน ก็มักหลายๆอย่างในโตเพิ่น มักความ งามมักความ ลงตัวความ smooth ในตัวเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับผม
แล้วก็อัตลักษณ์ชัดเจน ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาว แล้วก็ลำตัวที่ยาว กระบาลที่กว้าง ครับผมถ่ายเป็นมะนาวตัดครับงามแล้วก็จนได้ไป จีบพิยาไปถามสื่อก็ไป2-3เทื่ออยู่ครับผม
ครับผมโอ้
แล้วก็ไป ตามสนามประกวดก็ได้ไปคุยไปเบิ่งพัฒนาการเรื่อยเนาะครับเนาะ จนสุดท้ายแล้วเพิ่นได้รีเสิร์ฟแกรนด์แชมป์อยู่กาฬสินธุ์แล้วก็มาได้ แชมป์ฟันน้ำนมอยู่งานอุบลเฮา แล้วก็ลง ประกวด ชิงแกรนด์แชมป์เนาะครับเนาะแล้วได้แกรนด์แชมป์โลกมาครับผมก็เลยตัดสินใจ ไปสู่ขอพิยาในราคา 2,500,000 บาทครับ
สุดยอดเลยนะครับผม พ่อพันธุ์ควายเมืองอุบลเฮานะครับผม บ่ได้ไปจังหวัดอื่นอยู่จังหวัดเฮานะพี่น้องได้พัฒนาสายพันธุ์นะครับผมสำหรับ เกษตรกรมือใหม่มือเก่าครับได้พัฒนาสายพันธุ์ควายเมืองอุบลให้ใหญ่ๆขึ้นนะครับผมมีพ่อพันธุ์ดีๆนะครับผมบ่แพ้จังหวัดอื่นบ่แพ้ภายในโลก
ครับผม
นะครับผมนี่อยู่จังหวัดอุบลเฮาอยู่กับคอกควายงามขามใหญ่ครับ
ครับผมฝากถึงพี่น้องนะครับนอกเกษตรกร ช่วงนี้ควายอาจจะราคาอ่อนลงแน่แต่ว่าจากพี่น้องสมพอดีๆไว้นะครับเนาะเพราะว่ากว่ามันจะท้องแล้วก็กว่ามันจะคลอดกว่าจะยานมกันเกือบ2 ปีครับพี่น้องเขาสมพอดีไว้ก็มีโอกาส ถูกหวยก็ว่าได้นะครับเนาะ
วัดแตกได้
<laughs> ครับผม
นะครับผม นี่ พันธุกรรมดีๆนะครับผมพ่อพันธุ์ดีๆ มีอยู่ไกลๆมือแล้วพี่น้อง นี่น้ำเชื่อกับทั่วโลกเพื่อกันทั่วประเทศทั่วโลก นะครับผมนี่ ใครอยากมาชมตัวจริงนะครับพี่น้องก็สามารถมาชมตัวจริงได้นะครับผม
ครับผม พิกัดฟาร์มควายงามขามใหญ่ของเฮานะครับเนาะก็คือบ้านทุ่งสว่างซอย7ตำบลไร่น้อย
ครับผม
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ถ้าไปมาบ่ถือก็โทรหาผมโดยตรงครับ 088-815-1595 ครับ
นี่นะครับ
นี่นึง
พี่น้องเบิ่งลูกสาวของ เจ้าหนึ่งอุบลครับ
ครับผม น้องหนึ่งมณีครับ
น้องหนึ่งมณีครับพี่น้อง
ครับปัจจุบันอายุ9 เดือนแล้วครับ ส่วนสูงก็130ซึ่งเป็นลูกของหนึ่งอุบลตัวแรกนะครับเนาะเกิดกับ แม่ยกอยู่ในฟาร์มเท่านี้แหละครับ
ครับผมโอ้โหครับเบิ่งครับ
ครับ ตอนนี้ส่วนสูง130ก็ว่าสิไป งานกาฬสินธุ์29 30เนี่ยครับลงรุ่นฟันน้ำนม ส่วนสูงไม่เกิน130เพศเมีย
ครับผมโอ้โครงสร้างมาครับโครงสร้างอายุแค่9
ครับ
เดือน
ครับ
โครงสร้างเบื้องขาเบื้องแข้งเบื้องเหลี่ยมโตครับโอ้โห สุดยอดเลยตัวนี้บ่ธรรมดาครับตัวนี้ นะครับผม แม่มันสูงแรงนะครับเนี่ยครับ
แม่มันสูง150กว่าๆอยู่ครับ
ครับผม
ครับ
50บวกครับ
ครับ
กว่า
ครับ
นะครับ
เพิ่นก็สิได้
บ่ธรรมดาครับ
ความสูงความยาว จากหนึ่งอุบลแล้วก็ได้ท้ายจากแม่
ครับผม
พวกหางยาวได้จากแม่ ครับ แล้วก็กระบาลกับเขาเปิดกลางนี่ก็สิได้มาทั้งพ่อเพิ่นครับ
ได้ทั้งคอ
ครับแล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งเลยก็คือ สันคอข้อปลาเข็งแหละครับมันจะคือพ่อมันเลย
ครับผม
หนึ่งอุบลก็สิเป็นแนวนี้ครับขึ้น
เบิ่งครับสวยงามแฮงครับตัวนี้แม่สาวน้อย
ครับ
อายุ9 เดือน
ครับ
เบิ่งหน้าตา
สีดอกเหล้างามครับเพิ่นนี่
สี สวยสีดอกเหล่า
ครับซึ่งหนึ่งอุบลจะให้ลูกประมาณนี้แหละครับสีดอกเหล้า
ครับผม กระบาลใหญ่สันคอข้อบ่เข็ง เบิ่งบักขาวเบิ่งเกลือเบิ่งเล็บครับเบิ่งขาใหญ่ดีครับ
ครับ
เบิ่งเล็บครับพี่น้องเบิ่งเล็บเบิ่งเล็บสังเกตโอ้โหโจโก้เลย <laughs> นี่ครับเลี่ยมโต ถ้าเบิ่งรอบทิศทางครับนี่ พวกหางนี่ได้แม่
แม่นครับ
นี่ครับ
หางเลยแม่พอเป็นหางยาวกันครับ
ครับผมหางเลิกหางลาม
ครับ
นี่ครับเบิ่งถ่าย แม่สาวหน่อย สุดยอดเลยสวยนะครับผมแม่นี่ อันนี้เป็นลูกสาวของเจ้า
หนึ่งอุบลครับ
หนึ่งอุบลครับ
ครับผมลูกสาวตัวแรกเป็นแล้วครับ
ครับผม
เกิดอยู่ที่คอกเขานี่ ห้อยลูกคอก
เอาบ้านนี้ปัจจุบันน้ำเชื่อหนึ่งอุบลราคา
น้ำเชื่อหนึ่งอุบลมีจำหน่ายในราคาหลอดละ300 บาทครับ
ครับผม
ชุดหนึ่ง3,000 บาท ครับผม12 หลอดครับ
ครับผม
ซึ่ง
สามารถผสมตัวจริงนะครับหนึ่งอุบลเนาะ
ครับ ได้ครับซึ่งปัจจุบันหนึ่งอุบลก็ได้ย้ายไปอยู่กับ ลุงหวนทั้ง บันดอนงัวครับอำเภอพิบูลมังสาหาร
ครับ
ครับผมก็เปิดรับผสมจริงพี่น้องอยู่ทั้งบนครับ ถ้าผู้ใดอยากผสมก็โทรหาผมโดยตรงก็ได้ครับผม
ครับผม
088-815-1595 ครับ
สวยดีครับตัวนี้ <laughs> นี่ครับ9 เดือนครับเบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา คุณ ใครต้องการพัฒนานะครับผมนี่ แต่ลูกสาวแนวนี้มากอะคือเลขเลยครับ ครับตัวนี้ ลูกสาวหนึ่งอุบลตัวแรก
ครับแม่นครับ
ตัวแรกเลยครับผม เบิ่งเอาครับทรงลูกบ่ธรรมดาเลย นี่แหละพอกันอยู่งานประกวดกาฬสินธุ์นะครับเนี่ย
ครับผม
นี่ครับนี่ที่เด็ดอยู่เลยตัวนี้ น้อง
หนึ่งมณีครับ
หนึ่งมณีครับ ไปหน่อย9 เดือนครับ
ครับเอาขึ้นจากต้มกับมาทายเลย <laughs> ยังไม่ได้อาบน้ำอยู่
ครับผมเดิมๆครับพี่น้อง เหมาะเลย
มันจะหน่อยไหมอ้วน
นี่เหมาะละ นี่ เอานี่ครับผ้าชมนะครับผมทายาทเจ้าบิ๊กเมืองไทยนะ
ครับผมซึ่งเป็นลูกตัวแรกของบิ๊กเมืองไทยนะครับเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ลูกสาวเพิ่นน้องวัสนา
น้องวาสนา
ครับอายุได้27 มื้อครับเพิ่นเกิดวันที่1ครับ
ครับผม27 มื้อ
ครับกับแม่
แม่บ้านๆเลยครับ
ครับแม่อ้วน128ครับส่วนสูงแม่มัน128
นี่ครับ สามารถพัฒนาได้ครับแม่ 128
ครับผม ครับ
ลูกสาวน้องวาสนา
ครับ ครับผม
โอ้นี่ครับโครงสร้าง
เป็น ค่อยหน่อยที่ โครงสร้างเสียได้อยู่ครับลูกเพิ่น
ครับผม
หัวกระบาลดีแล้วก็หูใหญ่ขึ้นพอเลยครับ
หูใหญ่ได้หน่อยเลยครับเบิ้ง
ครับแล้วก็เบิ้งกระดูกแข้งขาเพิ่นครับ
ครับผม ปวด หูสีซ้ำหนาแล้ว
<laughs>
<laughs> นี่ครับลูกสาวของบิ๊กเมืองไทยนะครับนี่หน้าตา แข้งขาเกิดจากแม่บ้านๆสูง128 เซน
แม่นะครับจะว่าอยากให้พี่น้อง บ่ต้องท้อนะครับมีแม่น้อยเขาก็ใส่
ครับ
ก็พัฒนาขึ้นมาอีกเจนหนึ่งนะครับเนาะ พัฒนาขึ้นมาอีกเจนหนึ่ง
นี่ครับจากแม่บ้านๆเด้อพี่น้อง
ครับ
นี่ครับแม่น้อยๆครับ128มาถึง
นี่แหละครับ 128ครับ
130นะครับผม
ครับนี่แหละแม่ ลูกของบิ๊กเมืองไทยตัวแรกครับ
นี่ ใครมีลูกสาวหรือลูกชายเพิ่นแล้วก็สามารถ ส่งประกวดได้พี่น้อง <laughs> ส่งมาให้เบิ่งได้นะครับผม
ครับ
เพราะว่าตอนนี้
ซึ่ง
อยู่นี่มีตัวนึง
แม่นครับถามเสียยาว่ายังไม่ได้คลอดครับตัวที่2ที่3ยังห่างกันเป็นเดือน2 เดือนยังไม่ได้คลอดแล้วครับช่วง
ครับผม
ครับ
แต่ว่าเริ่มท้องแก่แล้วใกล้แล้ว
แม่นครับ นาสิ ช่วงที่เราผสมหลายกันนาสิไปไล่ออกประมาณตุลาพฤศจิกาหมดแล้วครับ
ครับผม
เพราะว่าช่วงแรกๆก็ บิ๊กเมืองไทยก็ยังคนยังบ่จักต่อมากับเพิ่นได้แชมป์หลายถ้วยหลายสนามขึ้นเรื่อยๆคนก็เริ่ม รู้จักบิ๊กเมืองไทยหลายขึ้นก็เลยได้ผสมน่าจะเป็นช่วง บางปลายปีวันนี้หันนะครับเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ก็น่าจะท้องใหญ่กันท้อง 4-5 เดือนแล้วก็น่าจะปลายปีครับสิหลายครับ
ทยอยออกมาหลายๆครับว่า
ครับซึ่งพี่อาว่าสมใหม่ทั้งเบิดก็ประมาณ เกือบ130แม่ครับ ครับ
เด็กรุ่นกันหลายๆ
ผู้บ่าวพระเอกถือว่าฮอตเตียวด้วย
ครับผม
ครับ
ถือว่าฮอตครับ
ครับ โอ้ยน้องวาสนาทำไมอายกล้องบ่ลูก
มาไหมอีหลามาเนี่ยนี่ครับก็เป็นนายเจคุณบานี่ <laughs> แบบลูกสาว
ครับ
เกิดจากแม่บ้านๆนะครับผมอ้าวให้เกษตรกรนะครับผม บ่ต้องท้อครับแม่บ้านๆนะครับผสมพอดีๆก็สามารถถือแจ็คพอตได้ถือเลขได้คือกันนะครับผม
ครับ
เอาสุดท้ายนี่ครับให้เฮียชัยฝากถึงพี่น้องเกษตรกรมือใหม่มือเก่าแล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับผมเรื่องเลี้ยงควายนะครับผม
ครับ ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับเนาะ ถ้าเขามีแปลงหญ้ามีฟางแล้วก็บ่จำเป็นต้องใส่อาหารคนนะครับลดต้นทุน แล้วก็สมพอดีเข้าไปเขามีโอกาสถึงเลขนะครับเนาะถ้าสนใจในพันธุกรรมบิ๊กเมืองไทยก็ติดต่อผมโดยตรงนะครับควายงามขามใหญ่หรือจะแวะมาเบิงบิ๊กเมืองไทยก่อนหรือว่าสิแวะมาเบิงลูกของบิ๊กเมืองไทยผลงานของบิ๊กเมืองไทยก่อนก็ได้ครับที่พิกัดบ้านทุ่งสว่างซอย7ตำบลไร่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเบอร์โทรผมนะครับเนาะ 0888151595 ครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับผม
นี่ครับ สำหรับท่านใดสนใจเรื่องควายงามนะครับผมเรื่อง พ่อพันธุ์สุดยอดพ่อพันธุ์ของจังหวัดอุบลเรานะครับผมเจ้าบิ๊กเมืองไทยครับ มีผลงานการันตีให้เรียบร้อยนะครับผม ราคานี่ไม่ต้องห่วงเลย สามารถพัฒนาต่อยอดเกษตรกรมือใหม่มือเก่าได้ครับขอบคุณหลายครับเนี่ยครับ
ครับ สวัสดีครับ